ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับ ขอแสดงความดีใจกับบอสโจ Yo1 ด้วยนะครับ ล่าสุดนะครับบอสโจเนี่ยได้เข้ารับรางวัลแห่งชาตินะครับ นั่นก็คือรางวัลหมอลำต้นแบบแห่งชาตินั่นเองครับ ก็รางวัลเนี่ยก็การันตีอยู่แล้วนะครับว่ามาแรงจริงๆนะครับ เพราะว่าเป็นแบบว่าสาขาหมอลำต้นแบบเลยนะครับ ก็สื่อถึงการเป็นพ่อเหล็กแม่เหล็กเนาะเป็นหัวหน้าวงที่เขาเรียกว่าอะไรอะสร้างสรรค์ผลงานได้ดีเยี่ยมมากๆนะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ถือว่าปีนี้เนี่ยบอสโจประสบความสำเร็จมากๆนะครับ เข้ารับรางวัลคือแบบโอ้โห บ่อยมากๆเลยนะสำหรับปีนี้นะครับ ก็ปังจริงๆ แล้วก็ขอให้หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยพัฒนาแบบว่าก้าวไกลนะครับ ยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ขอแสดงความดีใจแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขอเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้บอสโจได้นะครับ วันนี้ก็ต้องดีใจด้วยจริงๆนะครับ เพราะว่ารางวัลนี้ก็การันตีได้แล้วเนาะว่าคือหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมาแรงจริงๆนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ